จะมาวาดรูปกันนะก่อนแรก หน้าตาแบบนี้ก่อนนะ
ต้องที่ข้างล่างไง
นี่ผมเอาสองระดับเทพเลยนะ
ว่าเขาไม่อยากจะให้แก้ตรงนี้ก็คืออันเก่าก็อันเก่าไปแล้วก็มาเริ่มใหม่แกนี้แกออกไปแล้วกดคำว่า
แล้วก็ได้ประมาณนี้แล้วนะ อ่ะ จากนั้นก็วาดขากันนะ
copy ข้างนอก
กางเกงก็เสร็จแล้วนะ
อันนี้เริ่ม01หรอ
เกงเสร็จแล้วนะ วาดขา เหลือแขนนะ ก็ล้วงถุงมือเสร็จใช่ไหมก็
มันก็จะแอดมามันก็จะมีสองสตแล้วก็ทำใช้เรื่องรับใหม่อีกไม่งั้นมันจะไม่จับ
วาดดาบ ก็เสร็จแล้วนะครับก็ เราก็มาส่วนที่สีผม
นี่สื่อนี่จำหน้าค่ะ
ก็ ระบายกันนะ
แค่ไหน ไป
นี่ก็ได้ประมาณสีผมแล้วนะ จากนั้นก็ไปเอาสีกันก่อนนะ แม่ขอสีหน่อย
มีแค่นี้แหละที่ต้องเลย
ก็จะเรามาระบายตัวกันนะ ก็เสร็จแล้วนะ เหลือดาบนะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปนะครับ บ๊ายบาย